กองเชียร์หัวรอก่อน
อ้าว
มาเลย มาเด้อพี่น้องก๋วยเตี๋ยวร้านป้าแก้ว ก๋วยเตี๋ยวในตำนาน กินแต่น้อยเท่าใหญ่จนเฒ่าก็ยังอร่อยแซ่บนะเห็นบอกนี่เนื้อลวกติดมันอร่อยมากเลยนะคะ เนี่ยสดๆทำสดๆวันต่อวัน เนี่ย ผู้ใดแวะผ่านไปผ่านมา มานครพนมมาเด้อ ร้านป้าแก้ว อยู่แถวตรงเจียเนาะเธอเนาะ เดี๋ยวนี่เลือดแปลงเลือดแปลง ร้านสมหมาย ผู้ใดกินเป็นบอนี่ เหลือเสือเป็นบอเห็นหน้าตางามๆสองคนนี่สิกล้ากินเลือดแปลง <laughs> เป็นบอเธอเนาะ ต้องมีพริกจีพร้อมเด้ ใส่พริกจีพร้อม เนี่ยน้ำจิ้มพร้อม เนี่ยมันจะอร่อยมันจะเป็นรสชาติของแบบสูตรของคนเวียดนามของคนนครพนมถ้าไผมานครพนมมาบ่ฮอดร้านนี่คือบ่ได้แสดงมาโบนมาถึงนครพนมเด้อใช่ป่ะสวัสดีครับ นะหนิงเนาะมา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 พอแล้วเธอมากินเนี่ยเห็นบ่เนี่ย
แก
เออ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับทุกคน วันนี้ต่อจะพามากินของแซ่บๆ แล้วก็ขอบอกว่าเมนูนี้หากินยากมาก มานครพนมเทื่อใดพลาดบ่ได้เลยได้นี่ และนี่ก็คือร้านตาหมาย อยู่แถวแถวสี่แยกดอนโมง ว่าแล้วก็คิดถึงสมัยตอนเรียนเทคนิคโอ้ยม่วนขนาด พักนี้เขาฮ้องอย่างนะ คือขิวๆหอมๆดีแท้ และนี่ก็คือเมนูเลือดแปลง ชื่อเมนูก็น่าจะมาจากการแปลงเลือดสดให้มาเป็นเลือดแบบนี้ อธิบายบ่ถือคือกันได้นี่ <laughs> ตอนแรกๆก็น่าจะเป็นเหมือนกันทุกคน ตอนแรกก็ย่าน ตอนต่อไปก็แซ่บพอได้ลองเท่านั้นแหละ ออกจากวงการเลือดแปลงไม่ได้เลย ยิ่งกินกับพริกโดดขอบอกเลยแซ่บถึงใจขนาด และอีกหนึ่งเมนูห้ามพลาด นั่นก็คือเกาเหลาแห้ง รสชาติจะออกหวานนิดๆ คือกลมกล่อมกำลังดีเลยทุกคน บรรยากาศภายในร้านก็จะเป็นบ้านไม้ที่ทุกอย่างสะอาดมาก และอีกเมนูปิดท้ายนี่ก็คือซุปหางวัว ต้องขอตบมือให้ตาหมายดอนโมงตบมือ